สวัสดีครับพบกับเจมส์ในช่อง piyakan เดี๋ยว <laughs> เป็นเพราะ setting หรืออะไรเปล่าเอาใหม่ สวัสดีครับพบกับเจมส์ในช่อง piyakan กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ recap ของพวกเรานะครับซึ่งมาแล้วสำหรับ nontfam ทั้งหลายจะมาทำคลิป NONTTANONT นะก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวมาทั้งวง MEAN แล้วก็ไอซ์ พาริสด้วยถูกต้องแล้วที่พูดถึงก็คือเพลงดึงดันนะครับที่เกิดขึ้นในรายการ T-Pop Stage ในช่องของ Workpoint ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังกันนะเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่โอมค็อกเทลได้ร้องไว้กับแม่ตั๊กสิริพรซึ่งมันก็จะมีความสมัยใหม่ผสมผสานเมโลดี้แล้วก็ sound ที่เป็นของพี่โอมค็อกเทลแล้วก็มีเนื้อหาที่มันค่อนข้างตรงไปตรงมาแบบเพลงยุคแม่ตั๊กสิริพรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากแล้วมันก็เป็น phenomenon ไปช่วงหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับเราก็จะมาฟังกันว่าในคลิปนี้จะเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วว่ามันก็ออกมานานแล้วแหละแต่เราเพิ่งมาทำก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะเดี๋ยวฟังกันเลย ถ้าให้เดาน่าจะเป็นวง MEAN เล่นนะครับอันนี้
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมากจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยลาไม่เคยมอง
เริ่มก็แพงแล้วอะ NONTTANONT เอ๋ย
แล้วเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา
แต่เขา เสียงของพี่วง MEAN นะเขาเหมือนมีความแบบออดอ้อนอะมีความเสียงเล็กเสียงน้อยอะไรเงี้ยซึ่งแบบน่ายิกน่าหยิกเนาะให้เขา
เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา
ใจเอา
เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเขาเธอรักเขา
เธอรักเขา เนาะแบบฟังดูแทบจะไม่ต่างจากเพลงของวง MEAN ที่ผ่านมาเลยอะครับมันเป็นตัวตนของเขามากๆเลยอะ มีประสานด้วย
ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน ทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันลงลอยไปสุดสายตา
สายตา
ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้
เป็นคนประสานที่ดีมากเลยอะพี่วง MEAN อะเพราะว่าด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยเขามันแบบว่ามันสามารถไปได้กับเสียงที่มันทุ้มๆของทั้งคู่ตรงข้างเนี่ยครับดีมาก
เขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมรักใครจะง่ายได้
ดีมากเลยอะเขารู้สึกว่าเขาวาง pattern ในการร้องอะค่อนข้างเหมาะสมด้วยเนื้อเสียงของไอซ์ พาริสอะมันค่อนข้างพอมาเต็มแล้วอะมันจะค่อนข้างถูกที่ถูกทางมาก ซ้ำๆเติมอยู่โอเคมากเลยอะแล้วก็แอบรู้สึกนิดนึงเหมือนกันว่าเขาใช้เบสจุดกำเนิดของเสียงอะค่อนข้างใกล้กันกับ NONTTANONT
ง่ายเกินไปไหมเธอ
ไหมเธอ เออเออเออ คือต่ำดีมากอะแต่ต่ำถึงมากเลยอะ
เพราะเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา
ถ้าเขาใช้ช่วงเสียงประมาณแบบเนสิตนิดนึง
เพราะรักฉันนั้นไม่
ใกล้นนมากคุณเอ๋ย
เธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
ไหน
ความรักฉันลอยไป สายตา
สุดสายตา สายตา มันมาได้ยังไง มันเพิ่มความแพงของเพลงได้ดีเหลือเกินคุณผู้ชม พอมาถึงตรงนี้ก็คือแบบชิลขึ้น เสียงเล็กๆบีบๆนิดนึง ซ้ำๆเติมอยู่
ใจ ทำไมรักใครฉันง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ
สังเกตได้ว่า โอ้ใจเออทำไมรักใครฉันง่ายได้ จะโดนนนตลอดเลยเพราะว่าเขาต่ำค่อนข้างแบบ มันถึงมันได้อารมณ์อ่ะฉะนั้นน่ะการจัดให้ NONTTANONT ร้องท่อนเนี้ยก็ถือว่าเหมาะสมมากๆเลยนะครับ เออเออเฮ้ยเนี่ย ลูกเล่นก็ดี รักเธอ มาแล้ว เอาจริงๆนะ ไอพาริสอะรู้สึกว่าแบบ เสียงเขามันแบบว่ามีแอบมีความร็อกด้วยอะแอบมีความร็อกนิดนึงอะซึ่งมันเท่มากเลยคุณผู้ชม What? นนกรีดแล้ว ดีเหลือเกิน จังหวะโยนไมค์อ่ะของพี่มีนอ่ะดีมากเลยอ่ะตะกี้ มัน cool มากทั้ง3คนคือ combination ที่ดีอ่ะ ดนตรีก็สุดๆ
ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่
เสียงของไอพาริสมีความสากนิดนึงซึ่งเท่มาก
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมรักใคร
หล่อเลยอะท่อนนี้คือหล่อเลย
เกินไปไหมเธอ ใจเอ่ โอ้ใจเอ๋ย ทำไมเจ็บไม่จำ
เปลี่ยนคีย์เหรอหรือยังไง มาเลย เดือดมากเลยอะ เดือดมาก เป็นเดือดที่ไม่รู้สึกเดือดร้อนจริงๆอ่ะหมายถึงว่าเขาอยู่ใน control หมดเลยทุกๆอย่างทุกๆคำที่เขาปล่อยออกมาทุกๆตัวโน้ตอะไรเงี้ย ซึ่งเก่งมากเลยครับ มันเดือดในความแล้วแต่ว่าอยู่ในความ cool ด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วฉากที่ไอซ์พาริสคือแบบก้มแล้วร้องไปด้วยอ่ะคือแบบ position เหมาะสมมากเลยอ่ะ
ทำไมเจ็บไม่
ทำไมจะไม่จำ
โอ้ ใจ
โอ้ใจเอ้ย
ทำไมเจ็บไม่ จำ
ว้าว หล่อจังเลยทุกคนหล่ออะไรขนาดนี้ กับมือเปล่า เอาล่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับดึงดันนะครับ featuring by nonttanont วง MEAN แล้วก็ IcePariss นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็น combination ที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับด้วยความที่เสียงทุ้มต่ำที่เท่และแพงแหบลมของ nonttanont บวกกับเสียงเล็กเสียงน้อยที่มีสำเนียงเอื้อนเอ่ยอย่างพี่วง MEAN แล้วก็ IcePariss ก็จะมีความสากเท่ๆมีแอบมีความร็อกในน้ำเสียงแล้วการจัด pattern ในการร้องซึ่งแบบว่าค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็ตรงกับ character ของแต่ละคนอะไรเงี้ยมันเท่มากเลยนะครับด้วย outfit ด้วย look ต่างๆมัน cool มันเท่อะไรเงี้ยไม่มีใคร ต้องพยายามอะไรทั้งสิ้นน่ะคือมันมาจากอารมณ์แล้วก็ออกมาจาก feeling จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเท่มากอยู่ใน control ทุกอย่าง สุดๆเราฟังเรายังหมั่นไส้เลย ก็จบไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรมากเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ทุกคนได้ดูกันไปแล้วแต่ว่าเราแค่มาแจกแจงดูว่าในเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างในคลิปประมาณอย่างนั้นนะครับผมซึ่งก็แต่ถ้าใครสนใจจะให้เราทำคลิปอื่นในรายการหรืออะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับnontfamก็ตามมาได้แล้วในช่องนี้นะตามมาเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านนทนนท์เดี่ยวๆมาอีกแน่นอนก็ฝากnontfamนะครับคอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์นะครับในช่องpiyakanให้เจมนิดนึงนะครับผมเป็นกำลังใจกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นๆตามมาอีกทียังไงก็วันนี้สวัสดีครับ